อ่ะสกอร์เปียนครับ มาแล้วครับ สวัสดีครับ พบกันอีกครั้งหนึ่งนะครับ กับช่อง TT Family นะครับ วันนี้ยังพบกับเกม Saint Seiya Awakening เช่นเคยนะครับ วันนี้มีการอัปเดต patch นะครับ แล้วก็มีอัญเชิญตามปรารถนานะครับ เซนระดับ SS นะครับ แล้วก็ EX ด้วยเป็นระดับเทพทั้งหมดเลยยกเว้นพี่งูของเราราศีที่ 13 นะครับ โอเคนะครับ ก็จะมีกิจกรรมมากมายนะครับ เช่นสมบัตินักล่านะครับ หนังสือแห่งความรู้รูเน่นะครับ สิทธิพิเศษมูลนิธินะครับ โอเค ของรางวัลก็จะมีเป็นเพชรนะครับ ก็คือ maintenance นะครับ 200 นะครับผม โอเค เดี๋ยวเราไปดูอัญเชิญปรารถนานะครับ ก็วันนี้พิเศษนะครับ ก็คือจะเป็นเหล่าเทพทั้งหมดนะครับ ก็เราลองดูนะครับว่าตัวที่เราต้องการเนี่ยก็คือตัวอะไรบ้างนะครับ เราก็เลือกไปเลยนะครับ ก็ตัวใหม่ๆไม่มีนะครับ เช่นเจมินี่คาอินนะครับ หรือว่าเจเล็บแดงก็ไม่มีนะครับก็ไม่มีหลายตัวเหมือนกันนะครับ ก็เราก็เลือกนะครับ ตัวที่เราอยากจะได้นะครับเดี๋ยวพี่รบกวนเข้ามาดูนะครับคำใบ้ก่อนนะครับ โชคดีนะครับ5ดาวปรากฏตะวันออกรุ่งเรือง ก็เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับ ว่าจะได้หรือเปล่านะครับ วันนี้ก็100ดวงเช่นเคยนะครับ ตอนนี้มีอยู่749ดวงนะครับ ก็ตัวที่อยากได้นะครับ ก็ธนาทอสก็อยากได้นะครับ แต่ว่ายิปนอตก็ไม่มีตัว skill นะครับอาเทนาอเวกก็เก่ง เลือกไม่ถูกเลยครับผมอ่ะเอาตัวที่ใช้บ่อยแล้วกันครับ เอา <laughs> จะบอกว่าเอาตัวที่ใช้บ่อย เอาตัวที่ใช้บ่อยแล้วกันนะครับ ก็คือยิปนอตแล้วโทษทีครับธนาทอสโอเค ได้แล้วนะครับ ก็คำใบ้นะครับ ก็ไลบรานะครับ กับเวอร์โกเอาเวอร์เกอร์ก่อนแล้วกันครับ อยู่ที่หน้าเวอร์โก้แล้ว เดี๋ยวรอคิวนิดนึงนะครับเมื่อกี้ ระหว่างรอเดี๋ยว ลองเลื่อนดูนะครับ ไลบ้าอยู่ไหน อ่ะไม่รอแล้วครับเอาเวอร์โก้ ก่อนนะครับ ไม่ได้ครับผม ไอตัวคนนี้ครับมาแย่งครับโอ้โห อ่ะสกอร์เปียนครับ มาแล้วครับ ดวงที่20ครับ ได้ชูร่าครับผม โอ้ ได้ชูร่าครับผม ไลบ้าอยู่ใกล้ๆกันครับ กดครับ ไม่ได้ครับ30แล้วครับ เวอร์โก้ครับอยู่ติดๆกันหมดเลยนะครับ30 40ครับ มาแล้วครับ40โอ้ย ได้แล้วครับผม
我は死を司る神
ธนาทอสครับผม
タナトスである。
40ดวงเท่านั้นครับวันนี้ เราได้2ตัวด้วยนะครับเมื่อกี้ได้เดสมาร์กด้วยนะครับ โอ้โห แหลมเลยครับวันนี้ โอ้โห สุดๆครับวันนี้ โอเคครับ เดี๋ยวอีกสักตัวหนึ่งนะครับก็ให้ครบ50นะครับ ก็ไหนๆไหนๆก็ไหนๆแล้วครับอ่ะธนาทอสเลยครับ50ครับ ก็ไม่น่าจะได้นะครับ โอเค ก็ ในเมื่อได้แล้วก็ โอเคแค่นี้แหละครับ ก็เดี๋ยวเราไปดูกันนะครับว่าใช้ไป50หรือเปล่านะครับ นี่ครับ50ครับผม อ๋อนี่มีอัญเชิญสะสม60ครับงั้นเดี๋ยวลองไปอีก10หนึ่งนะครับ มันจะได้ครบนะครับ โอเค ก็ รอคิวนิดนึงนะครับ 1 2 3โอเคครับ ไม่น่าจะได้ครับ เฮ้ย ได้ครับ โอ้ยได้ก็อตคอตเปกัสซัสครับ โอเค นะครับก็ ถือว่าประสบผลสำเร็จนะครับ ต้องการ1ตัวนะครับก็คือธนาธรก็ได้จริงๆนะครับ แล้วก็ได้มาอีก3ตัว ก็คุ้มแล้วครับวันนี้ เหตุผลนะครับที่จะเอาธนาธรนะครับเพราะว่า skill นะครับก็ เกือบเต็มแล้วครับก็เลยว่าอ่ะโอเคเก็บเอา skill ดีกว่านะครับก็ได้มาเมื่อกี้1ตัวก็เดี๋ยว สะสมไปเรื่อยๆนะครับ โอเคก็เมื่อกี้ก็ลังเลนะครับว่าจะทำยิปนอตหรือเปล่านะครับยิปนอตก็ skill ก็ยังไม่ถึงไหนครับผมก็ได้แค่นี้เองนะครับผม นี่ เนี่ยครับผมก็มีไม่ได้เยอะมากมายนะครับ ก็ค่อยๆเก็บไปเรื่อยๆโอเคก็สำหรับวันนี้นะครับก็หอมปากหอมคอนะครับสุ่มกาชา100ดวงนะครับก็ได้ที่ดวงที่50นะครับก็ เผื่อเอาไว้นะครับก็เป็น60นะครับก็โอเคเพื่อกดรับของรางวัลโอเค ก็ ยังไงขอให้ทุกคนโชคดีแล้วกันในการสุ่มกาชานะครับฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะครับ กับ ช่อง TT Family นะครับในช่วงเกม Saint Seiya Awakening นะครับวันนี้ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ